มีแต่ ไซส์3ไซส์4อยู่เปล่าอยู่แล้ว มีปลาอะไรขึ้นน้ำไม่รู้ ระวังนะ โอ้ย โดแวนเหรอ โดแวนกัดกัดลูกปลาด้วย เดี๋ยวแป๊บ ชะโดวันขึ้นน้ำหายตัว ดูแวน เป็นหมายที่น้าเจ๋งบอกมานะครับ ก็เลยลองมาดู เขาบอกว่า มีแต่ ไซส์3ไซส์4ไซส์โลเองมีขึ้นน้ำบานเลย ขึ้นน้ำไปตัวเลย ขึ้นน้ำเยอะมากก็อันนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับทาโร่ครับผม นี่ครับ ก็หมายบ้านสร้างครับผม ลองมาดูเขาบอก ก็โอเคเลย แต่ตัวไม่โตครับ มีไล่อยู่ แล้วก็มีขึ้นน้ำมีหลายตัวครับ ตีหาตีตามกอหญ้าก็ฝากผมเหยื่อตัวใหม่ครับ หนัก16 กรัมครับผม ยาว11 เซน โอเคผมตัวแรกมาแล้ว
แต่สายรอนี่
สุดยอด
ปลาช่อนสวย
ถ่ายทำไม ขยับน้ำ โดแว่นอีกแล้ว ตัวแค่นี้ จะได้เก็บไปยาวนะครับ โตไม่ค่อยโตนะ อุ้ย ตัวแค่นี้ ตัวเล็กนะครับ ถ้าเจ๋งบอกไซส์3ไซส์4เจอตัวไซส์เนี่ย ไอ้ตัวนี้เล็กมากเลย ก็ ไซส์ประมาณ ครึ่งโลมั้ง ก็กัดเป็นทาโร่ครับผมตัวเก่านะครับเนี่ยเอามาใช้ก็ยังใช้ได้อยู่ โอเค เอาเก็บไปแล้วกันแต่มาตวงแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆคือ ให้ดูนะครับ แบบนี้ลนไฟได้ครับแต่ว่าถ้าน้าซื้อไปจาก ปานิดหน่อยก็ต้องลนไฟนะครับ หรือไม่ก็หาเนี่ยครับไฟแช็ก ที่มันฟูๆครับที่มันพุ่งไฟแก๊สอะ ลนแล้วก็แปะเงี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนเดิม โอเคครับผมทาโร่เป็นเหยื่อยางครับผมตีน้ำต๊อกป๊อกป๊อกครับ ลากได้หลากหลายมากลากช้าลากไวลากกระตุกก็ได้ โอเคครับผม หมายน่าเจ๋ง <laughs> ไซโล ไซโลไซขีด2 3ไม่มีเลย สุดยอด อยู่ว่าไม่รู้ อยู่ด้วย ได้แบบงงๆนะครับ คือ ลากมาครับแล้วมันมีการลุกปั๊บตุ๊ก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 แต่มันไล่ตามเหยื่อมา มันผิวอะมันผิวน้ำอะ เขย่าปุ๊บ กัด แล้วนิ่งนะไม่รู้อยู่ไม่อยู่ ดูวัดไปดิ เต็มเต็ม เต็มเต็มเงี้ยงเลยนะครับ อ๋อ ตีชะโดนะครับ ได้ปลาช่อนครับ สภาพไม้มันสวยนะแต่ว่าน้ำมันไหลข้อเสียคือน้ำมันไหลแต่ว่า นี่ครับ ปลาช่อนก็ติดนะครับไม่ใช่แต่ชะโดครับลองดูครับผม ทาโร่ทาโร่ วัดลอยสุดยอด สวัสดีครับผมอยู่กับน้าบอลนะครับ อยู่ในโหมดชะโด เล่นชะโดครับผม ด้วยปลายางทาโร่ มาเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ จุดสวยๆนะหาตีตามช่อง ว่าง กองอะไรวะ ตีไม่ถึงนะอุ้ยไล่ไล่ไล่ โอ้ตัวนี้ใหญ่ ตีไม่ถึงอ่ะแต่ผมไปยืนตีตรงนี้ ตะกร้อถ่ายตรงนี้นะ เอา เข้ามาหลายรอบแล้วผมไม่รู้ว่าที่ไหนเนี่ย เข้ามาประจำ โดนออกปลาช่อนนะครับ อุ้ยโตขึ้นน้ำ โตขึ้นน้ำ ทาโร่ลูกพ่อ อุ้ยอุ้ยเอาว่าหวานๆเลย เรียบร้อยอยู่ อยู่ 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 อยู่เปล่าอยู่ อยู่แล้ว ลอมวิ่งอ่ะลอมวิ่งอ่ะ โอ้ โดนแค่นี้นะ โอ้โห สำเร็จ ก็เนี่ยครับ เป็น เหยื่อยางทาโร่ โอ้ไซส์ประมาณสัก ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโล6โล7ได้ กัดส่งสายหน่อยครับแล้วก็ หาจังหวะวัดเอา โอ้ นี่ครับผม ก็เทคนิคเลยคือถ้านะครับถ้ามันเป็นพื้นที่แบบเนี้ย ลากมาแปะแล้วรีบงัดให้มันขึ้นนะครับเวลาปลามันดิ้นนะครับมันจะพุ่งขึ้นมาเองเลยเราก็รีบล้างล้างล้างมาเลย แต่บางทีก็ไม่มาครับ ลองดูนี่ครับทาโร่หนัก16 กรัมครับผมยาว11 เซนตัวใหญ่ครับผมก็เล่นได้ทั้งช่อนทั้งชะโดครับผม มาแล้วครับข้างในนี้ เสียงดังหน่อยครับเพราะสูบน้ำ โอเคครับผมกับคันไม่ใช่งัดคันแอร์เกียร์ครับผม P3 คันแอร์เกียร์เวท10-20ครับผม โอเคฝากเหยื่อด้วยปลายางทาโร่ ในค่ายบันหลวงครับผม นี่ ตัวเบ็ดที่ผมใช้อันนี้ก็ เป็นตัวเบ็ด 6O นะครับ ของกามาผมซื้อแยกมาก็ตัวเบ็ดก็ลองดูนะครับบางที ตัวเบ็ดตลาดที่แบบยี่ห้อดีๆมันจะแข็งๆหน่อยก็ลองหาใช้ดูครับ โอเคผมฝากเหยื่อด้วยนี่ครับ1 ซองจะมี5 ตัวครับแถมตัวเบ็ดไป1 ตัว โอเคผมฝากไว้ด้วย สุดยอด